สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเชียร์บานคือเก่าอีกแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นคลิปที่สอง หว่างหนึ่งนี่คลิปอ่าผู้บ่าวน้อยเตะบาน มื้อนี้คลิปผู้บ่าวใหญ่เตะบานรุ่นใหญ่นะพี่น้องเอ้ย ชิงรอบอ่าชิงอ่าที่สามพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ ทีมมีไซขนส่งกับทีมอ่าน้องดาวรุ่งเนาะ หรือว่าน้องเซเลอร์เซเลอร์บ่ คออ่ามันมีสองชุดเด้ ชุดหนึ่งคือเชลเลอร์ ชุดหนึ่งคือน้องน้องอ่าดาวรุ่งพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเชียร์คือเก่าพี่น้องเอ้ย ข้างสนามจิเปียเบิดล่างหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งผู้บ่าวน้อยเตะบานเบิดล่างหนึ่งเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เบิ่งสองยกสองสองชุดสองเออสี่คู่บ่เบิดแชมป์พี่น้อง อะไรในใน
ถือว่ารับใส่ให้แก่พ่อแม่พี่น้องชาวหนองใบ เนาะ อาวันนี้ถือว่าเพิ่นก็ได้ไปร่วมกองประชุมที่ว่ารับใส่ให้
คุณเจค่ะ What?
เนื้อ
เนาะถือว่าเป็นหัวของชาติในเนาะเอ่อปัจจุบันนี้ต่อไปอาจจะเป็น เอ่อใน
คุณเจคนงามฮะพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิเลี้ยงหยังมื้อนี้
ก็มีสิ
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นสิเลี้ยงหยังเด้มื้อนี้เด้
มีหลายแนว
<laughs> สบายดี น้องชายพร้อมน้องไผ่อันนี้น้องสาวพี่น้องเอ้ย สาวแคทคนงาม ส่วนอาวก็นั่งอยู่นะพี่น้อง
มันคนบ่พอบุ้ม มีไส้นะ
เอา อาทีมได้เข้ามาบัดนี้ ฝนกะสิตกพี่น้องฝนกะสิมาลมกะแฮงพี่น้องเอ้ยเชียร์บานกำลังม่วน เออฝนกะสิมาแหละพี่น้องพูน มืดครึ้มมาแล้วทั้งนั้นน่ะพี่น้องเอ้ย ลมส่งพี่น้องเตะเบาๆกันไปเพราะว่าลมส่ง
มีสามบ่เข้าใจกันเนาะระหว่างก้นหมายเลขสาม
ยังบ่ล่ามได้
ถือว่าบานนี้เด็ด
นะ
ของมีไซ
เป่าให้ทั้งที่ไปจักแกนะ
มีไซขนส่ง
เตะเบาๆมันก็ไปแล้วลมส่งเนาะ
ถึงไปบาน
อีหยังอันนี้นะเหรอ แม่นหยังอันนี้นะ ฮะโอ้โอ้เดี๋ยวหัวหัวพื้น
เอามื้อนี้
ไอ้เบอร์เจ็ดไอ้เบอร์เก้าไอ้เบอร์สิบเบอร์สิบเอ็ดพี่น้องเอ้ยเชียร์ เก้าสิบสิบเอ็ดพี่น้อง ชุดสีขาวพี่น้องเอ้ย อุ้ย มาเชียร์ไอ้บ่าวไอ้บ่าวผัวเขาพี่น้องเอ้ย ไอ้บ่าวผัวเขาดอกพี่น้องมาเชียร์ก็ได้บ่แม่นอันไอ้บ่าวโสดแต่ผัวเขาพี่น้อง
ถ้าเสมอกันอาจจะมีจุดโทษเกิดขึ้นเนาะ
ผัวเขาคือเป้าหมายพ่อยังไงหนูก็ได้อยู่ดี
ที่สามหรือว่าที่สี่
เบอร์สิบ
เอายัง
<laughs>
หมายเลขสิบ หมายเลขสิบสามารถจ่ายได้บ่
หนูก็ว่าอยู่คุณอาเอ้ย
เปิดมาหมายเลขเก้าไปสุดซ้ายยังผ่านถึงหมายเลขเก้าแย่งไป
เขาย่านเบิดเสียงเสียงหนูหรือเสียงชาจอยวะ
หมายเลขสิบห้า กับหมายเลขสิบยังยังกันเริ่มได้นะบ่
อย่าไปปลาเลยนะมันลง
หาหนึ่งหนึ่งสองย้อนกลับมาให้คนหมายเลขสิบ
ไอ้เบอร์สิบยิงจักสิบใจสิบได้สิบดำสิบแดงพี่น้องสิบดำสิบขาวพี่น้องเอ้ย
หมายเลขสิบย้อนไปทางหมายเลขเก้า ยังได้บอลเปิดบอล หมายเลขสิบเอ็ด ย้อนกลับมาให้มาทาง
วู้
มาด้วยหมายเลขเจ็ดในบอลลูกนี้ ยังบ่ทันย้อนกลับมาหมายเลขเจ็ดในบอลทันลูกนี้ทันบ่
วู้
โอ้ยหมายเลขสิบเก้าบ่ยอมให้เพิ่นว่าเนาะ
ยิงมุมพี่น้องอย่ายิงมุม
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เปิดบาลมาหน้าประตู
โอ้
ย้อนกลับมาบอลลูกนี้ เป็นประตูเสือกูบ่ซื้อเสือกูบ่
เข้าครับ
กินบ่ผิดพลาดบ่ชู
เป็นแนวใดคะ เบอร์ได้เอาข่าวบัดนี้
น่าถือว่าทางระวังเฮา
พี่น้องพี่น้องเอ๋ยข่าวและลูกหนึ่งนาพองเฮาพี่น้องน้องพองติ้วพี่น้องเอ๋ย
นำประตูไป เนาะ
ทีมน้องดาวรุ่งพี่น้องข่าวแล้วลูกหนึ่งพี่น้องเอ๋ย
อ่าถือว่ายังบ่ทันว่าพี่น้องเอาเวลาพักทีเนาะ
ลมกับมาความตอแหลกับมีพี่น้องเอ๋ยขอโทษนำหลายๆเดี๋ยวบางทีก็ตอแหลเนี่ยพี่น้อง
อาจจะเป็นไม่ใช่คนส่งเอาคืนก็ได้คอยชมคอยเชียร์ครับ
ไอ้ข่าวนะอุ้ยข่าวนะอุ้ยตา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 ย
หมายเลขเก้า ทำได้มาดูนี่ถือเซ็ตหมายเลขสิบเจ็ดย้อนกลับไปหมายเลขสามยังได้บอลย้อนกลับไปให้คนหมายเลข
เอาพี่น้องเบอร์เก้าเบอร์สิบเบอร์สิบห้าพี่น้องเบอร์สิบห้าเอาไป
เจ็ดแต่บอลล้มอีกให้หมายเลขสิบห้าย้อนกลับไปยังได้บอล
เข้าไหม
เซฟจากหมายเลขห้า
สนามพี่น้อง
เซฟจากกองหลัง
กำลังม่วนกำลังมันพี่น้องกำลังได้ที่
หมายเลขหกหน่อย
เบิร์ดไปล่างหนึ่งแล้วจะบ่ได้ที่จะสิไปใส่ พูดทั้งยกทั้งอันนะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศข้างสนามพี่น้องเด็ก
กลับมาเซฟไทยในบานเพิ่นเนาะ
เดี๋ยวสิไปหาสัมภาษณ์ผู้บ่าวก่อน
ถือสังเกตจากนอกจอนี่นอกหมายเลขสิบเจ็ด
เดี๋ยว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 
เจ็ดสิบเจ็ดถือว่าเป็นการยิงแจเนาะในทางทิศตะวันตก
What ไข่ลูก
หาบานลูกนี้
บ่แม่นไข่แม่มันเชียว
อาจจะเป็นผลให้แก่ทางไม่ใช่ขนส่งเนาะ
ไข่ลูกก็มาพี่น้องเอ้ยพูนอันนี้ก็นั่งเฝ้าอยู่
เปิดมาหน้าประตูบอลนี้เซฟเข้ามา เออถือว่าทางนอกบอล
เบิดครึ่งแรกแล้วพี่น้อง
หนึ่งประตูต่อศูนย์เนาะเออ
น้าพ้องได้ครึ่งน้าพ้องได้ลูกหนึ่ง
เอาถือว่าพักผ่อนพี่น้องกีฬาเนาะที่หน่อยกลับมาเข้าสู่
มีไส้ยังบ่ได้
เนาะในเกมที่สอง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องแม่นภาพบ่ดัง
ไปหาสัมผัสผู้บ่าวพี่น้อง
ไปนะแม่
ป้าดเป็นนี่คือแต่งตัวงามทะนาง
แต่งนำเอิดโพด
ไป แต่เก่าบ่เคยใส่ซบแดงพี่น้องวันนี้นั่งเลิศมากพี่น้องเอ้ย
สงสัยเป็นมีควันใจแล้วแหละ
สงสัยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครเป็นขวัญใจเมื่อหรือยังขวัญใจนะ
บ่ได้มีได้
เอ้ยว่าได้มีได้
ไปส่งมากู
ตะเลมากเลยนะ
คนละดี มหาไซ
ป้า
เออตีกัน
อยู่มหาไซพุ่นนะ
เมืองมาไซผม
ป้า มหาไซยมราชพุ่นนะ
นะน้องมินนี่มาส่วนแม่เมื่ออะไรบัดนี้
อีหยังล่ะบัดทีนี้อันนี้ก็ได้
นะสิเมื่ออะไรมินนี่
พี่น้องลมกะแฮงผู้สาวก็มาเชียร์ ลมกะแฮงฝนกะสิตกพี่น้องเอ้ยผู้บ่าวก็จักเชียร์ จังแม่นชาติเนาะ มันบ่ตกบ่
ขี่ไว้ได้ค้าขับรถนะ
อิหยัง
เออไปแอมไป
ไปไป ไปไปไปสัมภาษณ์ผู้บ่าว นี่สีขาวนะ
ไป
ไป
ไปแอมไป
ไปเป็นหมู่ก่อนนิดนึงไปไปไป
ยังเขาจะสีแดง
พี่น้องเดี๋ยวเราสิไปหาสัมภาษณ์ผู้บ่าวกันพี่น้องเอ้ย พูนผู้บ่าวมาเชียร์บอลพี่น้องเอ้ย อันนี้กับผู้สาวคือกันนะพี่น้องผู้สาวรุ่นสองโอ้บ่แม่น <laughs> สวัสดี
ไม่ดีไม่หนุ่ย
สวัสดีสวัสดี สวัสดีค่ะ
สบายดี
อันนี้ไอ้มือไอ้มือโกนบ่อันนี้นะ ไอ้มือโกนนี่น้อง มากับผู้สาวเดี๋ยวนี้นะ มีแฟนแล้ววะผู้บ่าว
โสดเด้อสวัสดี
โสดเด้อเอาวะพวกนี้ เอาวะ <laughs> ซื้อแนวใด
ชิโร่
ซื้อโล เอาเฟซบ่
โอ้
ขอขอเฟซหน่อยผู้สาวได้บ่ นี่คนนี้อยากได้เฟซ
ไปได้
เข้าใจแล้วนะเอาผู้บ่าวก็คือเนาะ สวัสดี ไอ้บ่าวเฮา สวัสดีไอ้บ่าว สวัสดี เอาผู้ใดโทรมาบัดนี้ เป็นได้เตะบอลมื้อนี้นะ กดดันบ่ กดดันบ่ กดดัน
ได้ชนะได้
ให้ชนะเด้อสู้ๆเด้อ
แล้วหาคำตอบได้
ถามเจ้าถามเจ้าใบคำตอบติ เจ้าใบคำตอบบ่เมื่อย
คือว่าเมื่อย อยากนอน
สิ่งที่สามพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ให้หมอนี่ก็ได้ด้วย
โอ้แน่นอนได้แน่นอนได้โอ้
โอ้ได้ได้
เอาบ่ได้ลงเตะน้ำตีมื้อนี้ก็ได้
ถ้าซิงมือ
ถ้าซิงมื้ออื่นเออมื้ออื่นก็มาเชียร์บ่
ซิงซิง
ซิงบ่บ่ได้มาเชียร์ติเจ้า
น้องเป๊ปซี่
เจ้ามาซิงบ่
ซิงที่หนึ่งมือ
เจ้าก็มาบ่
มาเตะ
เจ้าน่ะมาเตะอืม ตกลงอยู่ทีมใดกันแน่นี่นะ
ฮะ
ทีมใดกันแน่เจ้านะ
น้องเป๊ปซี่
น้องเป๊ปซี่อันนี้เด้ซัน
น้องเป๊ปซี่คือกัน
น้องเป๊ปซี่นี่เด้ซะ
มีใส่คนส่งมีใส่คนส่ง
น้องมีไซคนส่งพี่น้อง สวัสดีสวัสดีผู้บ่าว <laughs> สัมภาษณ์ผู้บ่าววันนี้ มาทั้งที อยู่บ้านใดก็จุ๊บเจ้าอยู่บ้านใดก็ ซื้อแนวใดเนี่ย ชื่อกันแนวใด ซื้อแนวใด
ชื่อใจชื่อใจ
<laughs> ชื่อใจ
คู่กับใจ
ผู้ ผู้นี้ได้สะ
อันนี้ชื่อคู่ก่อนชื่อใจ
อ๋อแสดงว่าคู่กัน
ผ่านเราล่ะ
นี่วิลลี่สจอย บิลลี่
ตายผู้บ่าวย่านกล้องพี่น้องเอ้ยมีแฟนกันหรือบ่นี่นะมีแฟนกันหรือยัง มีเป็นร้อยแล้ว
มีแต่มันล่ม
<laughs> มีทุกคน
มาลงนะปะ
มีทุกคนพี่น้องเอ้ย
ไอ้ไปที่จีนไปไทยแล้วอีกกัน
บ่าวเคินกล้องเออขอบใจละลายเด้อ บ่าวเคินกล้องพี่น้องเอ้ยมาสัมภาษณ์ก็ได้
ฝากช่องที่ตุน เอ้าเข้าไปตาม ฝากช่องตุนเนี่ย
ยิ้มก่อนดิ
สัมภาษณ์คนงาม ผู้ใดเก็บบ้านให้ผู้บ่าวหนึงเนี่ยผู้ใดบ่
นี่วันนี้
ตายแล้ว <laughs> ตายแล้วโอ้ยเป็นอะไรนี่กดดันบ่ <laughs> นี่ความเออนี่ความเขินนิดๆ ผู้บ่าวนักกีฬากำลังลงสนามพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นอ่า
ไปค่ะอุ้มอุ้มมีเด้อ
<laughs> ฝากเพจอุมีอุมีพี่น้องเอ้ย ตัวไทย
ตัวเราตัวไทยสอง
อยู่บ้านใดก็สุมนางนี่อยู่บ้านใดนะบ่น้องนกเคียน ห้วยเอา ห้วย ห้วยม่วงเออไปน้ำกัน มาจากคนห้วยม่วงน้องนกเคียนมาจากคนแมน
สามคน
เออน้องนกเคียนจากคน
มีคนถามสื่อสอง
มีแต่คนงามๆพี่น้องบ้านห้วยม่วงพี่น้องเอ้ยจองได้เด้อ
เอาสุบานมา
เกือบหัวเด้เกือบหัวเด้หั่นน่ะ เอางามๆเด้อเดี๋ยวขับไปเบิ่งเจ้าของเด้อ ไม่เห็นปะ พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวขอพี่ พี่น้องขอเพจ เด้ซ่องนี่เด้อ ฝากติดตามเนี่ยเด้อ เฮ้ย ขับไปเบิ่งเอาเจ้าของเด้องามบ่ ไปเลยว่าอย่าเข้ากล้องนะ เอาผู้นี้คือบ่หันหน้าหันตาซะผู้นี้นะ บ่
อายกล้อง
อายกล้อง ขอบใจเด้อคนงาม แล่นหันๆเลยบ่าวโอ้ยโอ้ยโอ้ยถือหัวเด้อ กรรมการครับพี่น้อง เป็นแนวได้แน่นาง
เอากับกดดันหน่อยหนึ่ง
กดดันน้อยหนึ่ง พี่น้องพานางงามไปเอารูปผู้บ่าว หัวควันกัน
นี่ยิ้มใส่กล้องอีกนี่
อุ้ย
เอาถือว่าก็ยอดนำตอนเข้าสู่ภาคสุดท้ายคนนี้เนาะ
ลมก็แห้งพี่น้องฝนก็สิตกพี่น้องเอ้ย ข้างสนามฮะคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ย่านแต่ลูกบอลถึกหัวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิ่งที่สามมื้ออื่นสิ่งอ่า เอาถ้วยรางวัลพี่น้องเอ้ยสิ่งที่หนึ่งมื้ออื่น มาติดตามได้เด้อพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นก็สิมาคือเก่าคันฝนบ่ตกเด้อพี่น้อง ย่านแต่ฝนนี่ละตกมาก่อนเนาะ
เกมลงน้ำบ่ธรรมดา
ไอ้บ่าวเฮาก็ได้พี่น้อง ไอ้บ่าวกรรมการ หล่อคือหยังนี่พี่น้องอาบ่เขามีเมียเลย
โยนบาลแห้งเข้ามา แมว สาดเข้าไป
เดี๋ยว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 เลี้ยงผู้เดียวนี้ ตายแล้วลำเอียงมากเลยพี่น้องสาวจอยนะลำเอียงมากอะลี เห็นเธอได้กระตกใจเธอนั่นทรงผมพะนะ
ค่ะเขาให้ค่ะเขาปัดให้ค่ะ
จิบเบียร์เสียบอนพี่น้องเอ้ยบ่ต้องเสียดอกบอนนะเสียอันอ่าคาเชียพี่พี่น้องมื้อนี้นะ อันนี้น้องสะใภ้พี่น้องอันนี้นะ
เบอร์สิบเอ็ดด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ยินอยู่บ่นี่ฮะ ได้ยินอยู่บ่ ได้ยินบ่ บ่ ปาดคือใจกว้างแท้
กว้างอยู่ตอนนี้
<laughs> เมื่อระยะอนากันเด้อ ลากเข้าห้องแล้วพ่อจบข่าว คลิปที่สองพี่น้องเอ๋ยเจอกับอ้าวกับโอ้ยเห็นยามใดก็อิจฉายามนั่นพี่น้อง อ้าวกะบ่อีต้นลูกบ่อีต้นหลานจักดีพี่น้องเอ๋ยเห็นว่าก็ได้
อ้าวสิไปเลยแหละลูกเอ้ย
สิไปแล้วบ่คะ
อ้าวบ่ไหวเลยแหละ
มึนแล้วพี่น้องเอ๋ย
ลูก
ไปลูกนี้ เติมไปหน้าประตู
จักเสียบ่อนจักบ่เสียบ่อนพี่น้องเอ๋ย
เนาะ ยอดกลับมา
เมื่อกี้นะไปสัมภาษณ์แบบเจาะลึก
จอลึกจอลึกมาก
ใจละลาย เมื่อกี้นะเป็นเจาะลึกเป็นอะไรลูก
โอ้ยเขาจะมาว่าวนะ <laughs> เขาบอกว่าน้ำนูสั่งคุณอา
จะแม่นเนาะยิ่ง
เขาว่าอย่ามาอย่ามาจะพาเธออายเขาว่า
สาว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 
เขาว่าอายเขาว่า เห็นรายการหันหน้านี้แบบ
อันไหนนี้เบิดติ ทำท่า ทำท่ารังเกียจบ่หรือว่าเนี่ยใดหรือหรืออายบ่
อายแบบอายแบบบ่พอใจแน่สินะ
ย่านว่าเขารังเกียจกระเทยนะลูก
ชงไซอยู่อ่าว
อาจจะมีประตู
เขาว่าเขาว่าโอ้ยอีอันนี้มันพีบ้าประมาณสามสี่รอบแล้วจิว่า
อืม อีหัวโปกมึงเอ้ยกระมวล
อีวาโป่ง <laughs> อิ๊ว อ้าว บรรยากาศข้างสนามพี่น้องเอ้ย ทางนั้นกะจ้อง ทางนี้กะจ้อง กล้องกะดาย
ถืกตัดเกมไปจากหมายเลข เจ็ดสิบเจ็ด
นี่
ตอนนี้
เบิ่งทางหลังเอาพี่น้อง
เออเอาถือว่าหมายเลขสี่เขาเนาะ ทางดาวรุ่งเฮา เออ ตัวใหญ่ๆ
เปลี่ยนตัวอีกแล้ว คลิปนี้กะพามาสัมภาษณ์ผู้บ่าวเตะบานพี่น้องเอ้ย แบบจังได๋บ่ เขากะอายแน่ เว้านำแน่อายแน่พี่น้องเอ้ย สาวเอื้อยกล้าเกินไปบ่หรือจังได๋ แบบบอกละอายอันขี้หน้าเจ้าของเลยพี่น้อง ความขี้ร้ายเจ้าของกะได้ <laughs> โทษตัวเองแล้วบัดนี้ โอเคพี่น้องเอ้ย คลิปนี้กะฝากส่ำนี้พี่น้อง ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะ อาจจะเว้าบ่ม่วนแน่ บางบางคำกะต้องขอโทษนำหลายพี่น้องเอ้ย คลิปนี้กะจบส่ำนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สองสาวพาม่วนแด่เด้อพี่น้อง ขอขอบใจหลายๆ เบิ่งเอาอาครับพี่น้อง ข้างสนามพี่น้องเอ้ย อ่า คลิปนี้กะไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย สบายดี